สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอที่ดินเปล่านะครับผมถมแล้วติดถนนด้วยนะครับ เป็นที่ดินโฉนดจังหวัดตราดครับผมมีจำนวน แปด แปลงนะครับ เนื้อที่แปลงละ หกสิบ ตารางวาครับผม หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สิบเจ็ด เมตรนะครับ ราคาแปลงละ ห้าแสนสองหมื่น บาทครับผม ที่ถมแล้วนะครับผม ถมสูงกว่าถนนสวยงามครับ พร้อมปลูกบ้านได้เลย มีถนนตัดผ่านหน้าที่ดินนะครับ ออกผ่านได้หลายทางนะครับ มีเส้นทางเข้าออกหลายทางเดินทางสะดวกครับผม มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่เลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองครับผม ขับรถเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ตัวที่ดินอยู่ใกล้ชุมชนบ้านท่าตะเภานะครับผม ตำบลหนองเสม็ด จังหวัดตราด บรรยากาศดีนะครับ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี เหมาะกับการปลูกบ้านพักอาศัยหรือเรือนคาเฟ่ได้นะครับ เจ้าของบอกราคานี้สามารถต่อรองกันได้ด้วยนะครับผม ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ จะนัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เพราะทางเราเป็นสื่อกลางโฆษณานะครับผม ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ